งั้นก็ให้ CCC พูดค่ะ
อ่ะพูดดิอ่ะ
เดี๋ยวพูดเองก็คือว่าต่อยกันเขาไม่เปิดปิงกฎมันก็มีบอกอยู่ว่าถ้าไม่เปิดปิงจะโดนยึดตังค์ใช่ไหม
อ่ะมีจริงไหมอ่ะงั้นเปิดผมดูเลยเพราะผมไม่รู้อ่ะเปิดเลย
มึงไม่เปิดเองอีหนวดไอสัตว์
มันดียังไง
เอ้า
มันจะช่วยทวารทั้งเจ็ดเบาหวาน
เอ้า เอ้า
ผดผื่นจะหายไป
ไม่ต้องเอาหรอกมึงก็รู้อยู่
ไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที26
ต่อยวีนาทีน่าจะทัน
เกินไป
พอเดินลง62เอ้ย
จบฉีก
72
จบฉีก
68 64 16 10
โอ้โหเดี๋ยว
74 40
ไปสอง
32 28
28ไปดำยาอยู่
20 เหลือ12เหลือ12เหลือ12มันเหลือ
พี่ต่อยไหนต่อย
มันเหลือ8มันเหลือ8มันเหลือ0มันเหลือ0มันเหลือ0
โอ้ยอย่ากดดันได้ปะกู เหนื่อย
ก็แค่บอกว่ามันเหลือ0